ผมก็ลงมาแล้ว
หลังจากเดินมาน่าจะประมาณไม่น่าถึงโลนะครับ แต่ละคนดูหน้าตาแต่ละคนนะครับ แต่ละคนดูนะครับ หน้าตาแต่ละคนคือเหนื่อยมากเหนื่อยมากนะครับ เอ้ยไปกลับกลับกลับ ไปครับไปเลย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 กูปิดท้ายเสมอไหวไหมน่ะโอ้ยเราไปเดินอีหยังอย่างนั้น เออ ไป ไป ใจเย็นๆครับจับมันๆจับแน่นๆจับแน่นๆเออจับแน่นๆแล้วก็ค่อยๆดึง <laughs> ก้าวขาเอออย่าไปลูกอย่าเป็นขั้นไปเออนั่นแหละทีละครั้งก่อนแม่ทีละครั้งก่อนแม่
เอาระวัง
ส่วนนี่คือสามีของหนูค่ะท่านแม่ อุ๊ยเยี่ยมค่ะ
น้ำแดงลงมาได้บ่ ได้บ่หลายกัน
นี่
บวกไข่
ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด มีแห้ง มีแห้ง มีแห้งโอ้ย
ประเสริฐศรี สิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี จิตใจถ้าประสงค์ดี
กินพร้อมกันชูหัวขึ้นมาพร้อมกันเอามือเอามือเอามือ ชูหัวมาชูหัวมา อารมณ์ดีครับชูหัวขึ้นทุกคนยกหัวขึ้นพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้ว ถึงสามยกไปนะหนึ่ง สอง สาม โชคดีครับแล้วเจอกัน งานเดินทาง